คุณกำลังหวังหาช่องทางในการเลือกเครื่องมือที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตหรือไม่ คุณต้องการลดต้นทุนการจัดซื้อในขณะเดียวกันทำให้มั่นใจในคุณภาพสูงของอุปกรณ์หรือไม่ คุณหวังการป้องกันความสูญเสียและความด้อยคุณภาพของอุปกรณ์มือสองหรือไม่ เส้นผลิตของคุณได้หยุดเนื่องจากการขาดเครื่องมือหรือวัสดุใช้สิ้นหรือไม่ เมื่อเครื่องมือมีปัญหาคุณสามารถรับการสนับสนุนดูแลทันทีได้หรือไม่ คุณต้องการหนึ่งคู่ซ่อมบำรุงแบบตลอดปีเพื่อรักษาการเดินทางของเครื่องชั้นนำหรือไม่ หลังจากเกิดปัญหาเกี่ยวกับเครื่องมือคุณกลัวว่าจะไม่ได้รับการช่วยเหลือหลังการขายอย่างรวดเร็วหรือไม่ ASEANMACHINE สามารถช่วยคุณแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ASEANMACHINE เป็นแพลตฟอร์มชั้นนำที่ตั้งใจในเครื่องจักรวัสดุการใช้งาน และอุปกรณ์มีความแม่นยำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยระบบประเมินผู้จำหน่ายที่เข้มงวดเพื่อรักษาการจัดหาผลิตภัณฑ์คุณภาพสู่ตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรามีศูนย์ชั้นนำที่ประเทศไทย และทีมงานมืออาชีพ ที่ให้บริการติดตั้งที่บ้าน การนำเสนอที่สถานที่บริการหลังการขาย และการบำรุงรักษา เร่งการปรับปรุงประสบการณ์ลูกค้า ในปัจจุบันเริ่มจากประเทศไทยเป็นจุดเริ่มต้น ASEANMACHINE มีแผนที่จะสร้างทีมท้องถิ่น และห้องนำเสนอสินค้าในพื้นที่สำคัญในอุตสาหกรรม เราพยายามสร้างทางลัดที่มีประสิทธิภาพระหว่างโรงงานกับลูกค้า เพื่อเร่งการเข้าถึงและใช้ทรัพยากรคุณภาพสูงในอุตสาหกรรมเครื่องจักร